สวัสดีครับ วันนี้ผมมากับซองสุ่มของการ์ดสโมสรชลบุรี เอฟ ซี ครับ ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ก็สำหรับซองนี้ครับ ซองสุ่มนี้ผมได้มาจากซื้อที่ช็อปหน้าสนามชลบุรี เอฟ ซี เลยนะครับ ตกซองละ หกสิบ บาทด้วยกัน ก็สำหรับการ์ดซองสุ่มของชลบุรีเนี่ยจะแบ่งออกเป็น สอง แบบด้วยกันครับ มีให้ได้ลุ้น สอง แบบ <coughs> แบบแรกเลยครับเป็นโลโก้สโมสร ตั้งแต่ก่อตั้งฤดูก่อตั้งสโมสรมาเลยครับ จนถึงปัจจุบันมีให้ได้สะสมกันทั้งหมด หก แบบด้วยกัน และแบบที่สองครับเป็นการ์ดนักเตะ ก็จะมีให้สะสมกันทั้งสิ้น สิบสอง แบบด้วยกัน และถ้าโชคดีครับ เราจะได้การ์ดลายเซ็นสดของนักเตะด้วย เป็นการเซ็น on card เลยนะครับ โอเคครับ เรามาลุ้นกันเลยครับว่าการ์ดชลบุรีหน้าตาเป็นอย่างไรสวยงามขนาดไหนครับ และจะมีใครบ้าง ขอเริ่มกันที่รุ่นโลโก้กันก่อนนะครับ สองแรกครับ โอ้ ออกมาแล้วครับ นี่ การ์ดโลโก้ครับ ชลบุรีครับ เป็นโลโก้ช่วงฤดูกาล สองพันสิบสาม ถึงฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ นะครับ นี่พร้อมกับแถมสติ๊กเกอร์ มาให้ด้วยนูนสวยงามครับ นี่ชลบุรีครับ ด้านหลังครับ โอ้ สีดำสวยเลย ตรงนี้แบบไว้ให้เซ็นได้เลยนะครับ ก็ช่วงฤดูกาล สองพันสิบสาม สองถึง สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นี่ก็โค้ชชลบุรีนี่ก็ดังๆก็มีทั้งเทิดศักดิ์ใจมั่นครับ สะสมพบประเสริฐ วรวุฒิศรีมาคาครับ ให้ไปเซ็นได้เลยครับผม ส่วนขนาดการ์ดนี่ผมจะเทียบกับการ์ดการท่าเรือครับ จะเล็กกว่านะครับ การ์ดของชลบุรีจะเล็กกว่าเล็กน้อย มาซองต่อไปซองที่สองของโลโก้สติ๊กเกอร์มาเช่นกัน อ่าอันนี้เป็นโลโก้สโมสรชลบุรีช่วงฤดูกาล สองพันสาม ถึง สองพันห้า ครับ นี่โลโก้นี้ครับ ปี สองพันห้า นี้ชลบุรี เอฟ ซี นี้คว้าแชมป์โปรวิเชียลลีกนะครับ ตรงนี้ครับต้องเซ็นลายเซ็นของโค้ชเฮงนะครับ วิทยาลาภกุล รับรองเลิศเลยครับ สวยงาม มา มาลุ้นการ์ดนักเตะกันเลยดีกว่าครับ ผมมีมาทั้งหมด ห้า ซองด้วยกัน ใบแรกออกมาแล้วครับ เป็นกองหลังครับ เป็นเนติพงศ์ครับ กับจักรพงศ์ครับ แสงมะหุ่นครับ โอ้โห นี่ ใบแรกผ่านไป มีทั้ง มีทั้งหมด สิบสอง แบบให้เลือกเก็บนะครับ มาครับใบถัดไปครับเป็น ศิรภพครับ กับอามาดูออตตาล่าและ เริงชัยครับ นี่เป็นสามกองหน้าครับ อามาดูออตตาล่านี่กำลังฮอตเลยนะครับกองหน้าจากไอวอรี่โคสต์เริงชัยนี่น่าจะเป็นเด็ก ปั้นขึ้นมาใหม่ โอ้ ใบนี้ดีเหมือนกันครับเป็นกองหน้าครับ เฟอร์กัสเทียนี่ครับนี่คนนี้ เป็นกองหน้าดาวรุ่งทีมชาติมาเลเซียครับกับยศกรบุรพานี่ก็กองหน้าดาวรุ่งทีมชาติไทยเช่นกัน โอ้โหคู่นี้ถือว่าเป็นดาวรุ่งทั้งคู่น่าจับตาครับ น่าจับตาทั้งคู่เลยโอ้ใบนี้ดีเลย เสียดายไม่มีลายเซ็นครับ เหลือสองซองสุดท้าย ปุ๊บ โอ้เป็นกองหลังครับ อ่าใครครับเนี่ย ซันสนิทนะครับ ฉัตรมงคลครับและชาลีคราฟหมอชาลีคราฟนี่กองหลัง อังกฤษครับยืมตัวมาจากสโมสรการท่าเรือ และมาถึงซองสุดท้าย เป็นกองหลังเช่นกันครับพงศกรครับ สงชัยท้องฉ่ำครับและปริญญา โอ้ผมไม่ได้ชานรงค์พรหมศรีแก้วครับอยากได้ชานรงค์ โอเคครับเรามาดูกันอีกทีครับสำหรับการ์ดทั้งหมดของสโมสร ชลบุรีที่ได้มา นี่ครับโลโก้ กองหลังครับสามกองหลังคู่กองหน้าและสามกองหน้า คู่กองหลังแสบมะหุ่นและ กองหลังเช่นกัน โอเคครับก็ถ้าใครสนใจนี่ก็ไปซื้อซองสุ่มนี้ได้ครับที่ช็อปหน้าสนามชลบุรีครับรวมถึงสามารถหาซื้อได้ทาง Shopee นะครับเดี๋ยวผมลงลิงก์ไว้ให้ ก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ